สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง JB Channel นะคะ วันนี้นะจะพามายามหนูนะคะ อันนี้นะคะ เปิดมาหลังแรกเราก็เจอหนูเลยนะคะ พี่อยู่ข้างในนี้นะคะ แต่เราจะดิ้นเยอะไม่ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันรู้ตัวนะพี่นี่นะอยู่นี่นะพี่เห็นหางไหมพี่นี่นะ เดี๋ยวเราจะให้ลูกน้องของเรามาตีนะคะ พี่นะ
เฮ้ยหลังหน้าติดนะ
ฮะ
หลังหน้าติด
มันสุดยอดฝีมืออยู่แล้ว อันแน่เลยกันได้เหมือนกันนี่
ไม่รู้เลยว่าติดอะ
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ลูกน้องของเรานะคะ ดูหนูก่อนนะคะ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับ
นี่นะคะพี่นะ โอ้โหฟุดฟัดฟุดฟัดเลยพี่
ไซส์ ไซส์กับสองโลครับ อนาคต
<laughs> เออแต่ละตัวเนาะ บิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มทั้งนั้นอะ
ใหญ่กว่านี้ ก็เมียพี่นะครับ
ตัวใหญ่ๆเขาได้ไปหมดแล้วไง <laughs> เรามารอบเก็บตก เอ้ย แต่ตัวเตี้ยรู้สึกจะใหญ่กว่านิดนึง
เอารับแล้ว
นี่มาแล้วตัวแรก โอ้ย ใหญ่อยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปยามหลังที่สองกันเลยค่ะ อะไร เอ้าจัดการสิ เตี้ยไม่มีไม้
ยังอัดอยู่ไหม
อัดยูอัดยู
เฮ้ยทำไมมันติดอยู่
ต่อไปนะคะ เข้าหลังที่สองนะคะ ไหนอะ
ข้างล่าง
ทำไมรู้ว่าติดอะ
เดินมาที่มันดิ้นวุ้บวุ้บวุ้บ
นะ
เอ้าหัดไปแล้ว
โอ้
โอ้
มาแต่ลีลา
มาเด็ก
อ่ะแล้วไหนบอกว่าดิ้นเนี่ย
นี่นี่ไง
อ่าหลังที่สามหลังที่สามนี่นะคะพี่ตัวเบิ่มเบิ่มอุ้ยเอาเลยเจอกันบอม
โอ้ย
<laughs> นี่นะ
หมากินครับหมากิน
เออหลังที่สามหมากิน
ติดดีด้วย
ใช่สิ
หมากินไปแล้ว
โอเคค่ะดูตัวนี้ตัวที่สองของเช้านี้ เฮ้ยตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่เลยตัวเนี้ยตัวสวย
ติดเรียงเนี่ย
เออฝีมืออะฝีมือค่ะฝีมือ เดี๋ยวมาดูกันนะคะวันนี้ดักหกสิบหลังจะได้กี่ตัว เมื่อวานดักหกสิบหลังได้แค่ตัวเดียว โคตรสุดยอดของฝีมือแหละ โดนขโมยนะสามวันติดแล้วนะคะ อันนี้กี่หลังวะยังไม่ได้สามหลังละ
เขาเรียกว่า เอฟ ซี ครับไปบ่อยจัดจนเขาจำได้
เออใช่
เขาเลยมาเยือน ไปเจอกัน
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวแกมได้กี่หลังแล้ววะ สี่หลัง
อืม
สี่หลังใช่ปะ
อืม
หนึ่งเอ้าหลังนี้ยังไม่ได้เก็บเลยที่หมากินไปเลยไปเลย มัวแต่คุยเยอะลืมเก็บหลังนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูต่อไปเลยค่ะอึ๊บ หลังนี้เป็นยังไงบ้างอ๋อ โอ้หลังนี้ไม่รูดเลยนะคะหลังนี้นะ ไม่รูดไปต่อ หลังนี้ล่ะโอ้ ตรงนี้ไม่มีหนูหรอ หลังนี้ก็ไม่รูดนะคะ ไปต่อค่ะ โอเคค่ะถ้าเจอหนูแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตเดินเก็บบ่วงก่อนนะคะ ที่ตรงไหน
อืม
เนี่ย ไปได้ข้ามไปก่อน
เราก็ทำอะไรบ้างเพิ่งพูดมา
<laughs> ว้าว
ว้าว
ตรงที่คิดว่าจะไม่มีหนูก็มีหนู มองไม่เห็นหนูเลยว่ะ เอาออกมาโชว์หน่อยสิ ว่าหนูเป็นยังไง
โอ้ย เหี้ย จะออกไปโชว์ให้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้
ไหนดูซิว่าตัวใหญ่ไหมว้าวสวยดีนะ ตัวสวยดี นี่นะ
ตัวที่สี่ครับของผม
<laughs> นี่อยู่ตัวที่สองอยู่เลย รู้สึกว่ายังเหมือนยังยามเก็บไม่หมดหรือเปล่า
อ้วนทำไมเหมือนเหมือนร่วงมันจะมาไม่ครบวะ
เออก็ยังว่าบ่วงอ้วนสามสิบหลังเลยอ้วนเก็บมาไหวแท้โอ้โหแค่นี้เลยบ่วงอ่ะ อ่าโอเค
เอาแบ่งให้ที่ไหนเหรอ
แบ่งให้เตี้ยแค่ไม่กี่หลังแล้วมันก็เอาคืนไป หลังนี้ติดนะคะแต่ว่า หนูอยู่ในรูอะค่ะ เราจะเอาออกกันยังไงดีเนี่ย หลังนี้ติดนะพี่แต่ว่าหนูอยู่ในรูอะนู่นอะ มันมองไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ เนี่ยพี่หนูอยู่ในรูนี้เลยเนี่ยพี่เห็นหนูไหมคะนี่นะ นี่ตัวหนูนะพี่นะอยู่ในรูนู่นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาวิธีเอาออกก่อนนะคะพี่ หลังนี้ติดแต่ว่าตัวอยู่ในรูนู่นนะคะพี่ เดี๋ยวเราจะให้ลูกน้องของเรามาช่วยเอาออกนะคะพี่นะ นี่เด้อพี่เห็นหางไหมเนี่ยโหยดักปากโลนะคะตอนนี้ อันแน่ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวลูกน้องเราจะมาออกให้
โอ้ไม่ติดเลยไง
ไม่ติดเลยเนี่ยกี่หลังวะห้าหลัง เนี่ยหางมันโผล่ออกมาแล้ว <laughs> มันกัดนิ้วเด้อลองมันกัดนิ้วเด้อโอ้ตัวเบลอเธอเลยเด้อ <laughs>
รีวิวดิ
นี่นะคะดักปักรูค่ะตอนนี้นะไม่เอาไปด้วยอะคะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาไปด้วยสิคะ ตัวนี้นะคะตัวที่สามค่ะ <laughs> หกสิบหลังตั้งเป้าไว้สิบตัววันเนี้ย
ถือไปนี่เลยไปนี่เลย
อืม ไปเลย ต่อไปนะคะไปเก็บหลังต่อไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตรงที่ขุยแหลกลานคิดว่าจะมีหนู แต่ด้านไม่ได้หนูนะคะ ไม่รูดด้วย ตรงนี้ขุยแล้วก็ด่าน เยอะแยะเลยนะคะ คิดว่าจะได้หนูแต่ดันไม่ได้หนูนะคะ ไม่รูดเลยนะคะ ตอนนี้เก็บมาได้ครึ่งนึงแล้วนะ แต่ยัง ได้หนูแค่สามตัวอยู่เลยค่ะ อุ๊ย อุ้ยตอนนี้โดนอะไรกินเนี่ย โอ้ หนูสาติดให้แล้วอะ อะไรกินไม่รู้นะคะนี่ น่าจะหมานะคะ เหลือให้ไว้แต่หัวเนาะ สุดยอดเลย เจ็บใจแท้เนาะ โดนหมากินไปสองแล้วนะคะ ถ้าไม่โดนกินก็จะได้ห้าตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้นะเหลืออยู่สามตัว โดนหมากินไปสองตัวนะคะ เสียดายจัง โอเคค่ะ เดี๋ยว เดินเก็บเรื่อยก่อนนะคะ โอเคค่ะ เจอได้แล้วนะตัวนึง เอ้ย ตัวนี้ยังอยู่ให้นะคะพี่ นี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บหนูก่อนนะคะ นี่นะพี่ อุ๊ย เดี๋ยวคุยเยอะนะ เดี๋ยวมันหลุดนะ ไป ไปเก็บก่อนนะคะพี่ ติดกันเลยนะคะพี่ สามตัวตะกี้นะคะ ตรงนี้นะที่มันขาดนะ แล้วก็ตรงนี้ที่หนูบอกว่าได้หนูตะกี้ใช่ไหม อันนี้เดินมาอีก เจอตรงนี้อีกตัวนึงนะคะพี่ นี่ยืนรออยู่บนนี้เลยนะคะ นี่นะ บทจะติดก็ติดแบบ ไล่กันเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ติดเดี๋ยวหอเดินเก็บแล้วมันเลย แต่ถ้าติดนี่ก็มันเหมือนกันนะคะพี่ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เก็บหนูก่อนนะ เพราะว่าจะถ่ายเฉพาะช็อตที่เจอหนูเลยนะคะพี่นะ จะถ่ายเฉพาะช็อตที่เจอช็อตที่เจอหนูเลยเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บหนูก่อนนะคะ นี่นะพี่จุดที่คิดว่ามีหนูกลับไม่มีหนูนะคะ เพราะว่านี่นะมันมีแบบขุยแบบรูอะไรเต็มเลยนะคะ แต่คิดว่ามีหนู แต่กลับไม่มีหนู งงไหมพี่ แบบไม่รูดแล้วก็แบบเนี่ยไม่ได้หนูไม่รูดเลยนะคะ ตรงนี้จุดที่คิดว่ามีหนูนะ อย่างตัวอย่างอย่างรูนี่พี่นะ เนี่ยสวยๆเลย แต่ด้านไม่มีหนูไม่รูดด้วยนะคะ แต่จุดอื่นๆที่ผ่านมาที่ได้หนูนะคิดว่าไม่มีแต่ก็ดักไว้งั้นแหละ ดักด่านดักอะไรไป ด้านได้หนูอ่ะโอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บบ่วงก่อนนะคะ พี่นาจะถ่ายเฉพาะช็อตที่แบบเจอหนูจริงๆเลยนะคะ จะจะถ่ายเฉพาะช็อตที่เจอหนูนะคะ เก็บบ่วงก่อนนะคะพี่ นี่นะตะกี้เพิ่งจะบ่นไปว่าตรงที่มีรูแต่กลับไม่มีหนูใช่ไหมพี่ เดินมานะคะ เจอแล้วนะคะ ตัวนี้เลยนะคะกำลังดิ้นดกแดกดกแดกอุ้ยดิ้นแรงด้วยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ ขออนุญาตเก็บหนูก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะขาดนะคะ โอเคค่ะ เก็บเรียบร้อยนะคะ นี่นะ จุดที่คิดว่าไม่มีหนูกลับมีหนูนะคะพี่ เออ อันนี้ดักด่านนะคะ นี่นะ ไม่ได้ดักมีรูอะไร แต่ว่าดักด่านนะคะ หลังนี้ แต่ว่าตัวนะ สวยเลย <laughs> ตัวกระจี๊ดนึง โอเค นี่นะ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันนะคะ โอเคค่ะนี่ก็ได้อีกหนึ่งตัวนะคะพี่ โอ้โหตัวแต่ละตัวได้แบบอืมนะ <laughs> กระดูกกรอบๆทั้งนั้นเลยนะตัวละแต่ละตัวอันนี้ก็ดักด่านนะคะนี่นะ นี่เด้อด่านแบบนี้เลยเด้อเนี่ยบอกมองแบบเหมือนไม่ใช่ด่านอะแต่ก็ดักไว้อย่างนั้นแหละค่ะ ตรงที่คิดว่าไม่มีหนูกับมีหนูอะเอาสิ โอเคค่ะได้เก็บหนูก่อนแล้วไปดูหลังต่อไปกันเลยนะคะ โอเคสรุปผลงานของหนูนะคะหกสิบหลัง หกสิบหลังได้เจ็ดตัวนะคะอยู่ในนู้นสามตัวนะแต่ดูตัวของหนูสิคะกระติกกระติกทั้งนั้นเลย
นี่ครับ
<laughs> สวยๆนะคะเดี๋ยวดูของอกชายคือ
นี่ ของเขาสะ
อันนี้เขาเตี้ย
ใช่ใช่
โหเอาเตี้ยเลยตัวใหญ่สองตัวไม่ใช่หรอ
นั่นแหละรวมกันแล้วมันก็น่าจะประมาณนี้
เอ้า
นกกินของผมนกกินไปสองนะแต่เอาซากมาหนึ่งแล้วก็ขัดหนึ่ง
เอาเตี้ยก็กินไปสองถ้าไม่งั้นก็ได้เก้าตัวแล้วเนี่ย
ลวดเราจะไม่ใช้เลยนะ สูตร เซียนเขาให้มานะ ลวดนี่คือว่าติดแล้วต้องดึงให้ขาดไปเลยนะเราจะไม่เอามาใช้แล้วนะ นี่เจ็ดตัว
อืม
อันนี้ของผม
นกกินไปสองงั้นก็ได้เก้าแล้วน่ะ
อันนี้ของผมครับ
ไหนดูสิ ปื้ยมีหน้าไฟด้วยเหรอ
หน้าไฟไม่เกี่ยว ผมหนึ่งสองนี่ครับซาก
เออ
สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกตัวครับผม
สิบหกตัวสิบหกบวกกับอีกเจ็ด สิบหกบวกเจ็ดไปเท่าไหร่
ยี่สิบสี่ตัวครับ
ยี่สิบสี่ตัวแต่ดูตัวเด้อ
ครับ
รุ่นรุ่นสวยๆทั้งนั้นอะ
แต่ทุ่งนี้จะเป็นทุ่งหนูมันครับ
เออใช่ช่วงนี้หนูมัน
มัน เป็นหนูดินทรายนะมันมาก
สรุปผลงานได้ยี่สิบสี่ตัวบ่วงร้อย ร้อยร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบวะ
มั้งประมาณนั้นเอามากเขาเข้าใส่นะครับ เราใช้ความมากนะ ถล่มทลายนะ
ตรงที่คิดว่าไม่มีหนูอะกับมีหนูกับได้หนูอะแต่ตรงที่แบบมีแบบ เป็นด่านเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแบบขุยเยอะๆด่านเยอะๆกับไม่ได้หนูสักหลังเลยโอ้โคตรสุดยอดเลยโอเคค่ะแล้วเจอกันทริปหน้านะคะ ไปละค่ะ